เอาละยังไงจูดยันเองแฮปปี้ดีกับชุดขาวชี้ดีลกับหงส์ไม่ได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะ เอาละยังไงงานนี้สล็อตตอบสื่อเรื่องการาเฟนเบิร์กถูกยกเทียบกับโทนี่ โครส เอาละยังไงอาเดซ่งอยู่ครบสัญญาค่อยคิดเรื่องอนาคตต่อไป เอาแล้วสื่อท้องถิ่นอ้างฟาน ไดจ์ตัดสินใจอยู่หงส์ต่อไปนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้จู๊ด เบลลิงแฮมนะฮะกองกลางทีมชาติอังกฤษยืนยันแล้วว่าตัวเขายังคงมีความสุขดีกับทางด้านของเรอัลมาดริดหลังถูกนักข่าวถามถึงโอกาสที่จะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลอนาคตอันใกล้นี้นอกจากนี้เบลลิงแฮมยังระบุด้วยว่าดีลของเขากับหงส์แดงลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้นั้นไม่ได้มีความใกล้เคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยโดยเบลลิงแฮมนั้นเคยตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่สมัยเจอร์เก้นคล็อปซึ่งการโคจรมาเจอกันระหว่างเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลค่ำคืนนี้ทำให้เขาถูกจับจ้องมากเป็นพิเศษฐานะแข้งที่เคยเกือบจะย้ายมาเล่นในแอนฟิลด์ด้วยซ้ำไปแต่ใดก็ตามแข้งรายนี้ก็บอกกับนักข่าวที่ถามเรื่องนี้บอกว่าผมเองก็ยังมีความสุขดีที่มาดริดฉะนั้นผมคิดว่าในอีกห้า สิบถึงสิบห้า ปีผมยังคงสวมเสื้อสีนี้ตามเดิมในครั้งนี้ จากนั้นเขาก็โดนย้อนถามอดีตกลับไปอีกว่าก่อนจะย้ายซบราชชุดขาวเขาเคยใกล้ที่จะได้ย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลหรือเปล่าไหมซึ่งดาวเตะเลือดผู้ดีก็ตอบได้เลยนะว่าดีลระหว่างทางด้านของผมกับลิเวอร์พูลนั่นหรอไม่เคยมีความใกล้เคียงกันที่จะเกิดขึ้นตามที่สื่อรายงานแม้แต่น้อยซึ่งเบลลิงแฮมก็ได้ตอกย้ำความรักที่เขามีให้กับสโมสรปัจจุบันไว้อีกว่าตอนที่เรามาดริดนะฮะติดต่อเข้ามาผมคิดว่าตัวเองนี่แหละคือและก็สโมสรที่ใช่แล้วสำหรับผมในเวลานี้ เอาละยังไงอาร์เน่ สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลถึงกับลุกหนี หลังนักข่าวยิงคำถามเรื่องไบรอัน กราเฟนเบิร์กว่าจะเป็นโทนี่ โครสคนถัดไปในครั้งนี้ได้หรือไม่ซึ่งสล็อตออกมาให้สัมภาษณ์หลังพาลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ ห้า เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยกราเฟนเบิร์กเองนั้นก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานที่โดดเด่นมากคนหนึ่งเลยทีเดียวทั้งนี้นายใหญ่ลิเวอร์พูลถูกผู้สื่อข่าวสอบถามว่าการาเฟนเบิร์กมีโอกาสจะก้าวขึ้นไปเป็นโทนี่ โครสคนถัดไปหรือไม่ซึ่งสล็อตก็ตอบคำถามนี้แบบสั้นๆพร้อมกับยุติการให้สัมภาษณ์โดยลุกจากไปไม่มีทางที่เพราะว่าเขาเป็นคนดัชไม่ใช่คนเยอรมัน เอาละยังไงอลิสซง เบ็คเกอร์ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลยืนยันว่าตนเองนั้นต้องการจะอยู่กับสโมสรจนครบสัญญาที่เซ็นกันไว้จนถึงช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วจากนั้นค่อยคิดถึงต่อไปว่าจะเอายังไงต่อไปกับอนาคตโดยมือกาวทางด้านของทีมชาติบราซิลยังคงได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในมือกาวที่เรียกว่าดีที่สุดในโลกแต่ด้วยอาการบาดเจ็บในช่วงหนึ่งถึงสองฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงสั้นนี้ที่ไม่ได้ลงเล่นตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมทำให้เควิน เคเรเฮอร์นั้นก้าวขึ้นมาทำหน้าที่และก็ได้โชว์ฟอร์มอย่างน่าประทับใจการมาเสริมทัพของจอร์จี้ บาบาดาวิชรีในช่วงซีซั่นหน้าถูกมองว่าเข้ามาท้าทายบัลลังก์มือหนึ่งของสโมสรจะมีข่าวเลยว่าอาริซงอาจจะย้ายทีมหลังจากที่มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในหลายๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความฟิตอย่างไรก็ตามทางด้านของอาริซงกล่าวกับทางด้านของวันฟุตบอลว่าเขาเองต้องการที่จะค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์จนครบสัญญาที่เซ็นเอาไว้จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และเมื่อถึงตอนนั้นค่อยมองหาโอกาสใหม่ๆผมมีสัญญา สาม ปีกับลิเวอร์พูลผมคิดว่าอนาคตยังคงไม่แน่นอนสำหรับใครนะแต่ในวงการฟุตบอลผมก็หวังว่าจะทำตามสัญญาที่เซ็นไว้ในอังกฤษ และนั่นจากนั้นผมก็จะเปิดกว้างอาริซงได้กล่าวนะฮะ โดยนอกจากทางด้านของจากนี้ไปสตาร์ในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ก็ยังได้พูดถึงการกลับไปเล่นอินเตอร์กับนาซิอองนานนะฮะสโมสรเก่าก่อนจะเริ่มต้นอาชีพด้วยบอกว่า ผมดูเกมของอินเตอร์ทุกนัดมีความทรงจำดีมากมายอยู่เสมอและต้องการที่จะสวมเสื้อของอินเตอร์ในครั้งนี้อีกครั้งนั่นเองนะ เอาละหนึ่งในแอนฟิลด์วอชรายงานข่าวเลยนะว่าเฟอร์จิล ฟานไดจ์กัปตันทีมลิเวอร์พูลนะฮะตัดสินใจแล้วว่าจะต่อสัญญาใหม่กับสโมสรออกไปอีกหลังจากที่ยืดเยื้อมานานหลายเดือนในครั้งนี้ซึ่งงานนี้เซนเตอร์วัย สามสิบสาม ปีรวมถึง Mohamed Salah และก็เชนเลสเตอร์อาร์โนเป็นสามแข้งสำคัญของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่จะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ผ่านทางด้านของ ที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะดูไม่มีความเคลื่อนไหวเท่าที่ควรนั้นจนจะสร้างความกังวลใจให้กับทางด้านของแฟนบอลเนื่องจากว่าเวลาจะล่วงเลยเข้าสู่เดือนธันวาคมในครั้งนี้กันแล้ว โดยที่ผ่านมากองหลังทางด้านของทีมชาติเนเธอร์แลนด์มักที่จะ เลี่ยงคำตอบตอบคำถามของสื่อนะฮะและพยายามจะถามถึงเรื่องการต่อสัญญาแต่ล่าสุดทางด้านของแอนฟิลด์วอชระบุเลยนะว่าฟานไดจ์ตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ค้าแข่งกับทางด้านของทีมต่อไปในช่วงซีซั่นหน้าโดยพร้อมต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรแม้ว่าจะอายุเข้าสู่ สามสิบสี่ ปีแล้วในช่วงตลาดกรกฎาคมนี้แล้วก็ตามทีแต่ก็ยังคงปักหลักกันแนวรับอย่างแข็งแกร่งนะโดยการรายงานเสริมด้วยนะว่าตัวเลขค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้การเจรจานั้นง่ายกว่าของซาร่าที่รับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ในขณะที่เทนยังคงลังเลว่าจะไปเล่นที่เรอัลมาดริดที่สนใจอย่างจริงจังในครั้งนี้หรือไม่ นอกจากนี้เอเจนต์ของฟานไดจ์คทำการแจ้งกับบรรดาสโมสรที่สนใจทราบแล้วว่านักเตะจะไม่ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์และเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นกับการประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้ อะไรไงเจมี่คาร์เกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลมองว่าการป้องกันแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะจบลงหากว่าพวกเขาแพ้ที่แอนฟิลด์ในช่วงวันอาทิตย์นี้โดยทีมของเป๊ปกาเดราเองกำลังอยู่ในช่วงนะฮะที่ยากลำบากหลังที่ไม่ชนะใครมาแล้วหกเกมติดต่อกันในทุกรายการโดยที่ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้พวกเขาตามหลังหงแดงมากถึงแปดแต้มในขณะที่ทั้งสองทีมจะพบกันในเกมสุดสัปดาห์นี้ทางด้านของฝั่งคาร์เกอร์ก็ยอมรับเลยนะว่าเป็นการทำนายผลที่ยากเลยนะแต่ว่ามองว่าทางด้านของฝั่งเบอร์ไบเองนั้นเลิกคิดเรื่องแชมป์ไปได้เลยหากจบด้วยความพ่ายแพ้เช่นเดียวกับทางด้านของโจโคที่พูดไปในทิศทางเดียวกันในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันด้วยความลังเลนิดหน่อยผมเองนั้นจะตัดสินใจทำนายซึ่งด้วยปัจจัยของเป๊ปกาเดราเองนั้นมันอาจจะย้อนกลับมาหลอกหลอนผมคาร์เกอร์ได้กล่าวกับทางด้านของเดอะเทเลกราฟถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พ่ายต่อลิเวอร์พูลการป้องกันแชมป์ของพวกเขาจะจบลงก่อนคริสต์มาสในครั้งนี้ทันทีเลยนะ อาร์ยังไงแกเรตเบลตำนานปีกทีมชาติเวลและก็เรอัลมาดริดแสดงความเชื่อมั่นได้เลยนะว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าจะไปไม่ถึงตำแหน่งแชมป์ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ซึ่งเบลมองว่าเรอัลมาดริดนะฮะจะคว้าทั้งแชมป์ลาลิก้าและก็แชมเปี้ยนลีกได้เป็นฤดูกาลที่สองติดต่อกันถึงแม้ในลีกตอนนี้ราชันชุดขาวหลังอันดับสองมีคะแนนตามหลังบาร์เซโลนา ทีมจ่าฝูงอยู่ที่สี่แต้มเรอัลมาดริดลงเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดพร้อมกับชี้ว่าบาลงดอร์หนต่อไปจะตกเป็นของเอ็มบัปเป้อย่างแน่นอนทางนี้เบลในวัย สามสิบห้า ปีได้ฟันธงบทสรุปของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในหลายๆหัวข้อนะฮะได้อย่างเรียกว่าน่าสนใจผ่านสื่อดังอย่าง ที เอ็น ที Sport ที่สนามแอนฟิลด์ก่อนจะเริ่มเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านทุบเรอัลมาดริด สองต่อศูนย์ เมื่อคืนวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรอัลมาดริดดาวซันโวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแฮร์รี่เคนแชมป์พรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูล ดาวซันโวพรีเมียร์ลีกเออร์ลิงบาฮาแลนด์แชมป์ลาลิก้าเรอัลมาดริดดาวซันโวลาลิก้าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และก็เป็นลงดอนในปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะคิลิยันเอ็มบัปเป้ในครั้งนี้ หารถยังไงอาร์เน่สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลปกป้อง Mohamed Salah ว่าทำไม่ได้ยิงลูกโทษพลาดนะเพราะว่าเรื่องของสัญญาเพราะบอกว่าไม่ได้ขอเคล็ดลับจากเฟเยนูร์ดในการเจอกับแมนซิตี้ในครั้งนี้ด้วย ช่วงกี่วันที่ผ่านมานี้ลิเวอร์พูลก็สามารถเอาชนะเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นซาร่าจุดประเด็นร้อนด้วยการให้สัมภาษณ์ว่าผิดหวังที่ยังคงไม่รับสัญญาฉบับใหม่จากลิเวอร์พูลสักทีทั้งที่เขาเองนั้นจะหมดสัญญากับทีมหลังจากฤดูกาลนี้แล้วซึ่งพอถึงเกมกับราชชุดขาวซาร่าเองก็ยิงจุดโทษไม่เข้าแต่ยังดีที่ทีมเก็บสามแต้มได้โดยสล็อตซึ่งเตรียมจะนำทีมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยบอกว่าการที่โมซาลาห์ยิงจุดโทษไม่เข้านั้นมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเขากำลังเสียสมาธิจากเรื่องสัญญาไม่ใช่แบบนั้นเลยคนเราสามารถยิงลูกโทษพลาดกันได้อยู่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้หมายความว่าโมเสียสมาธิจากการเจรจาเรื่องของสัญญาเลยสักนิดเดียว และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ